นี่วันจันทร์ค่ะ ไปโรงเรียนกันแล้วค่ะ
พ่อลองคุณอยู่
จ้ะ
พ่อไม่เหนื่อยไง
อย่าเหยียบน้ำนะอย่าเหยียบน้ำ
ส่งขึ้นโรงเรียนแล้วค่ะขึ้นรถ
ต้องไปนั่งตรงไหนนะ
ขึ้นรถไปโรงเรียนค่ะ อุ้ย ปิดเลยลือ
ไม่ปิดไม่ปิด
อันนี้เทียนค่ะกำลังนั่งรอรถอยู่
เปิด
ไปเรียนหนังสือ น้องคุณก็นั่งด้วยค่ะ
โอ้ย โอ้ยกระเป๋าหมด
เปล่ามันค้ำเหรอ
คำ
จ้ะโอเค
อันนี้ตั้งไว้ ตั้งไว้ตรงนี้เขาจะนั่งไว้ตรงนี้
อ้าวย้ายเก้าอี้มานั่งแล้ว อืมอืม ย้ายเปล่าน้องคุณ
แล้วเวลายายรอเราเดินมา
พี่เทียนนั่งตรงนู้นแล้วมันไปนั่งกับพี่เทียนเหรอ
คุณเอาเก้าอี้ไปนั่งกับพี่เทียนปะ คุณแม่ช่วยยก หนึ่งสองสาม
ได้ นี่นั่งรออยู่ค่ะ
แม่นั่ง พ่อนั่ง อยากนั่ง
ใหญ่มาก